ครับ
ว่าพูดอะไรกันรัฐบาลไทย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศโดยนายสุรพงษ์เนี่ยจะต้องมาชี้แจงแล้วนะ
ครับ
ต้องมาชี้แจงหาคนมาชี้แจงให้ได้รายละเอียดนะครับ
ครับ
มิฉะนั้นแล้ว นะครับ
ถ้าถ้าผมมอง
จะเกิดปัญหา
ถ้าผมมองในฐานะนานาอารยประเทศเนี่ย ว่าแสดงว่าข้อเสนอของทักษิณ กับข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์ ฮุนเซนซื้อข้อเสนอทักษิณมากกว่า ถ้าจะแปลอย่างนี้เนี่ย
เราต้องเอ่อก็เนี่ย นายอภิสิทธิ์ก็ได้มาเปิดมาพูดแล้วไงฮะนายนายอภิสิทธิ์ก็ให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ
นะครับให้สัมภาษณ์โต้ฮุนเซนอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับ
บอกว่าการที่ไปเจรจาครับ
ครับ การที่เจรจาเนี่ยเป็นเรื่องโปร่งใส
ครับ
นะครับ น่าเป็นเรื่องโปร่งใสมีสามเรื่องก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยนะครับในรายละเอียดเนี่ยซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อ เราจะต้อง มาบอกว่าโปร่งใสโปร่งใสมีอะไรบ้างรายละเอียดที่ไปพูดมีอะไรบ้าง word by word เลยครับ นะครับหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านต้อง word by word เลยว่าเจรจากัน
ครับ
ด้วยอะไรนะครับ
ครับเรื่องอะไร
เรื่องอะไรเพราะว่าเวลานี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของ
ครับ
เขาเรียกอะไรล่ะความสัมพันธ์สามเศร้า
ครับ
ที่มี
แล้วเศร้าจริงๆใช่ไหมครับ
มี
เศร้าจริงๆ
<laughs> เศร้าจริงๆ
ครับประเทศไทยเศร้าเศร้าจริงๆเลย
นะครับ นะครับ นะครับมีมีลักษณะของสามเศร้าซึ่งเศร้ามากๆนะครับตรงนี้เนี่ย
ครับ
คนที่ ไปเจรจานะครับไปเจรจาณตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความลับอีกแล้ว
ครับ ครับ
นะครับมันไม่ใช่ความลับแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เรื่องอะไรลับแล้วนะครับว่าจะไปตกลงกันเรื่องชายแดน นะครับมันไม่มีอะไรลับๆอีกแล้วนะว่าไอ้หมุดตรงนี้เป็นของใครมันไม่ใช่เรื่องลับมันเป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติจะต้องรู้
ครับ
นะครับหรือเรื่องพื้นที่ทางทะเลก็ไม่ใช่เรื่องลับอีกนะครับมันเป็นเนื้อหา
ครับ
สาระ ของคนไทยทั้งมวลจะต้องรู้เพราะว่าเป็นเจ้าของประเทศนะครับณตรงนี้เนี่ยทั้งรัฐบาลโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ ครับ
และหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านจะต้องชี้แจงให้สังคมรับรู้ว่าที่คุณนะครับไปเจรจากับกัมพูชาเนี่ยทุกวาระนะครับในสมัยที่มีอำนาจรัฐเนี่ย
ครับ
คุณต้องชี้แจงให้ ประชาชนรับทราบ
ว่าไปเจรจาอะไรผลประโยชน์ของประเทศชาติอยู่ตรงไหน
นะครับไปเจรจากันเรื่องอะไร นะครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นประเด็นที่พี่น้องประชาชนหลังจากได้ฟังข้อมูลนี้แล้วนะครับท่านตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องครับ
แล้วท่านก็วินิจฉัยด้วยตัวท่านเองแล้วท่านก็ช่วยวินิจฉัยแล้วก็นำเสนอดูซิว่าจริงๆแล้วนักการเมืองไทยที่ไปตกลงกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นเรื่องประโยชน์ของประเทศชาติหรือเป็นผลประโยชน์ของนักการเมืองซึ่งคนไทยจะต้องชัดและร่วมกันจัดการ ช่วงหน้าท่านแสดงความคิดเห็นก็สู่รายการนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันพุธเวลานี้เป็นเวลาของท่านผู้ชมที่จะแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการนะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับ มีเวลา สิบ นาทีนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นท่านอาจจะใช้เวลาประมาณสักท่านละ สอง นาที หรือว่าใช้เวลาน้อยกว่านั้นเพื่อจะเปิดโอกาสให้หลาย ๆ ท่านได้แสดงความคิดเห็นร่วมกันนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ เวลานี้นะครับ ทีนี้ประเด็นที่มีการร้อนตัวของกัมพูชา แล้วก็มีการออกตัวมาขนาดนี้ จริง ๆ แล้วถ้าพูดถึงในแง่ของสังคมไทยหรือประเทศไทย ท่านว่าดีหรือไม่ดีครับ
โดยนัยยะที่มีคนมาพูดถึงเรื่องความลับนะครับให้มวลชนอีกประเทศหนึ่งฟังผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องที่เราจะได้รู้
งั้นถือว่าเป็น คนไทยต้องขอบคุณใช่ไหมครับต้องขอบคุณฮุนเซน
เขาต้องขอบคุณ คุณเซนที่กรุณามาพูดถึงความลับ
ให้ฟัง
ให้ฟัง
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ เชิญครับ
เออผมเราฟังนักการเมืองพูดมาเนี่ยนะ
ครับ
บอกถ้าผมทุจริตคอร์รัปชันไปเอาใบเสร็จมา ผมถามว่าผมได้ยินในคำนี้ผมหมั่นไส้ฮะอาจารย์
<laughs> ไม่ผิด
มันมีไหมใบเสร็จเนี่ยบริษัทคอร์รัปชันจำกัด แล้วก็เซ็นชื่อไอ้คนนี้เป็นเป็นคนโกงมันไม่มีหรอกครับ
ครับ
ถ้าคุณแน่จริงอะนะตั้งแต่คุณชวนมาเนี่ยนะคุณอภิสิทธิ์คุณทักษิณคุณอะไรก็ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชายแดนเนี่ย
สุเทพเทือกสุบรรณประวิตรวงษ์สุวรรณครับ
ฮะคุณออกมาสาบานเลย
มีรายชื่อมา ครับ
ระบบสาบานของประเทศไทยเนี่ยยังใช้ได้ ขนาดขึ้นศาลเนี่ยนะฮะพยานในข้อพยานยังสาบานตัวเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ครับ ครับ
ออกมาสาบานให้พี่น้องฟังเลยครับว่า ผมไม่เคยไปมีหุ้นส่วนไม่มีทุจริตคอร์รัปชันถ้าผมมีให้มีอันเป็นไปเจ็ดวันแปดวันอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อยากจะได้ยินไอ้ไอ้คำนี้กับจากนักการเมืองนะครับ
ครับ
ไอ้ไอ้ใบเสร็จไอ้คอร์รัปชันน่ะไม่มีหรอกครับ มันได้เป็นไอ้ไอ้ไอ้คารมพูดของนักการเมืองเท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็คงเป็นได้แค่วาทกรรม แล้วก็สิ่งที่ประชาชนฟัง ท่านก็บอกเราฟังมาจนเบื่อ <laughs> ว่าเอาหลักฐานมาแสดงหรือใครมีหลักฐานอะไรก็มาบอกมันคงไม่มีใช่ไหมครับ
ครับก็ทุกรัฐบาลเลยบอกว่าถ้ามีใบเสร็จให้ยื่นมามันไม่มีใครโง่
<laughs> ครับ ครับ
ส่งใบเสร็จแล้วครับประเทศชาติที่มีคนโง่ๆบอกว่าเนี่ยใบเสร็จรับเงินจากคุณ
ครับ
นะครับมันไม่มีใครทำอะครับเขาจะมีทำกันหลายกรณีนะฮะซึ่งเขาเคยทำกันมาแล้วแต่ปัจจุบันนี้มันทำไม่ได้
ครับ
พวกปลาซิวปลาสร้อยได้เพราะว่าเวลารับเงินจากเวลาไปเอาเงินไปมอบให้กับข้าราชการระดับตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็จะเซ็นในแบงค์ไว้นะครับ
ครับ
เซ็นไปแบงค์ไว้ก็ก็ไปตรวจสอบดูว่าไปฝากที่ไหนนะฮะเขาก็ให้รายชื่อแบงค์ไปกับธนาคาร
ทีนี้สภาพที่ที่ฮุนเซนใช้คำว่ามีการพูดถึงพื้นที่ G, เอ่อ เจ ดี เอ เนี่ย มันจะสับสนไหมครับระหว่าง เจ ดี เอ ไทยกัมพูชากับ เจ ดี เอ ไทยมาเลเซีย
คือต้องต้องพูดให้ชัดเจนนะฮะว่า เจ ดี เอ ไทยมาเลเซียหรือ
ครับ
เจ ดี เอ ไทยกัมพูชา
ครับ
นะครับอันนี้ครับ
งั้นถ้าเป็นกัมพูชาก็ต้องมีการบอกพื้นที่
ก็ต้อง ครับครับ
ว่าแต่ละพื้นที่แบ่งกันยังไง
ครับครับ
แต่ว่าไทยไทยมาเลเซียนี่พูดชัดเจนว่าบ่อนี้ห้าสิบห้าสิบ
พื้นที่ ครับ
มีการบอกผลประโยชน์ให้ประเทศไทยทราบโดยชัดเจน
ครับ ครับชัดเจนชัดเจน
มีบ่อแก๊สขึ้นที่ไหนยังไง
ครับครับชัดเจน
ครับ แต่นี่ประเด็นที่ที่จะมีการเคลื่อนไหวของแนวร่วมคนไทยหลังจากนี้เนี่ยท่านมองว่าคนไทยควรจะแสดงออกยังไง เพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับก็คือประการแรกเลยก็รายชื่อเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ปิดนะฮะเพราะมันมีการปิดอยู่แล้วนะครับก็ส่งรายชื่อตามที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไว้ให้นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สองก็ติดตามเรื่องราวนี้ได้หลายกรณีนะฮะณตอนนี้สำหรับแฟนๆ
ครับ
Facebook ก็เข้าไปใน Facebook ได้
ครับ
นะครับหรือเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะครับก็จะมีข้อมูลทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็รายการ อย่างน้อยๆรายการที่ผมรับผิดชอบทุกวันพุธเนี่ยนะครับก็จะมาพยายามที่จะ มีเรื่องนี้ประกอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
ให้ให้ คนไทยเนี่ยได้ตระหนักถึงเรื่องราวของเขาพระวิหารแล้วข้อเท็จจริงที่มันเกี่ยวข้องกับเขาพระวิหารโดยเฉพาะยิ่งรายละเอียดเกี่ยวกับคำพิพากษาก็ดีหรือแนวความคิดนะครับซึ่งจะเป็นรายละเอียดที่ผมได้คัดย่อแล้วเตรียมที่จะนำลงในเว็บไซต์ครับ
ครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ทั้งคนในประเทศและนานาอารยประเทศที่จะสืบค้นข้อมูลนี้ครับ
ครับถูกต้องครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
เออผมสงสัยว่าข้อที่หนังสือที่คุณเป็น
ครับ
ที่เขมรแจ้งมาว่ามิถุนาห้าสี่ยิ่งเอ้ยมิถุนาห้าสี่ยิ่งลักษณ์ไป กัมพูชาเนี่ย
ใช่ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐบาลน่าจะเป็นห้าห้าหรือเปล่าครับ
มิถุนายนห้าสี่ ครับ
ห้าสี่ยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลฮะเป็นสิงหาห้าสี่ไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อเหรอครับ
นะฮะ
ห้าสี่ห้าสี่ครับ
พอพอถ้าถ้าห้าสี่ ยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลสิงหาถ้าห้าสี่ไม่ใช่เหรอครับ
ครับ
มิถุนามาก่อนนี่ฮะ
อ๋อก่อนใช่ไหมครับ
ถ้ายังไม่ได้เลือกตั้งเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับยังไงต้องเช็คอีกทีนะครับ
ครับครับครับช่วยตรวจสอบด้วยครับ
ครับ ครับครับได้ครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ห้าสี่นะครับก็มีข้อทักท้วงมาว่าห้าสี่นี้น่าจะเป็นกรณีของรัฐบาลเก่า ซึ่งเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์ใช่ไหมครับ ตัวเลขพศปีห้าสี่กับปีสี่สี่นะครับเดี๋ยวไปเช็คข้อมูลตัวนี้ให้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านทั้งสองครับ
ครับ
เออพูดถึงเอ่อตอนนี้มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องสภาวะเอ่อ หลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับเรื่องชายแดนนะครับ
ครับ
เอ่อ คุณได้เลิกฮะ
ครับ
ผมถึงบอกว่าคนเราเนี่ยตอนนี้ชาติบ้านเมืองเราตอนนี้เนี่ย นะฮะยังไงมันต้องมีคนดีไว้คอยปกป้องชาติบ้านเมืองไว้ ทีนี้บ้านเราตอนนี้คนชั่วขายชาติเนี่ยมันมันเลวระยำกันมากเพราะอะไรรู้ไหมฮะแม้แต่ประเทศของเราเนี่ยนะเรายังมีองค์องค์พระบาทเหนือหัวของเราอยู่แต่ไอ้คนพวกนี้ไม่เคยกล่าวคำสดุดีให้กับองค์พ่อหลวงของเรามีแต่พวกเลวระยำไปร้องเพลงไปร้องเพลงสดุดีให้กับฮุนเซนเนี่ยลองคิดดูแล้วกัน
ครับ
แล้วคนพวกนี้มันยังอยู่ในเมืองไทยอยู่เลยทุกวันนี้
ครับ
ชาติบ้านเมืองตัวเองไม่เรียกปกป้องแต่ไปยกย่องสรรเสริญคนต่างชาติเขาอย่างนี้เนี่ยครับผมถามเลยครับว่าเขาไม่อายกับใจตัวเขาเองบ้างเลยหรือครับ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้นะผืนแผ่นดินของไทยเราเนี่ยนะมีแต่คนคนดีแล้วก็คนที่คิดดีต่อชาติคอยที่จะคอยปกป้องชาติบ้านเมืองแต่ไอ้พวกเลวระยำพวกนี้ไม่เคยคิดที่จะคอยปกป้องมีแต่ที่จะนายกแผ่นดินให้กับเขา
ครับ
นะครับผมถึงบอกนะฮะว่าพ่อแม่พี่น้องครับยังไงก็แล้วแต่นะครับช่วยติดตามนะฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเขาพระวิหารนี่
ครับ
ถ้าเผื่อยังไงก็แล้วแต่นะครับนี่ทุกวันนี้บอกตรงๆนะครับว่าชื่นใจบ้างนะฮะที่ผบ.ทบ.ท่านบอกว่าพร้อมรบเสมอ
ครับ
นะฮะถ้าพร้อมรบเสมอนะฮะคือคือนี่เราเราก็ดีใจแต่ไม่ใช่ว่าพร้อมพร้อมเสมอผมยังไม่รู้ว่าพร้อมพร้อมแบบไหนพร้อมยกยกให้เขาหรือเปล่านะฮะ
ครับ
แต่ท่านบอกว่าพร้อมรบนี่ผมบอกตรงๆนะครับว่าดีใจแทนคนไทยเอ่อหกสิบกว่าล้านคนนะฮะที่เรายังมีผบ.ทบ.นะฮะรู้ผิด รู้ผิดเป็นผิดรู้ถูกเป็นถูกได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าตัวเองผิดแล้วตัวเองยกอยู่คำเดียวว่าเขาไม่ผิดเขาไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้แต่ในเมื่อผิดแล้วยอมรับต้องขอยกย่องแล้วก็ชมเชยท่านผบ.ทบ.คนนี้ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะให้ท่านเนี่ยช่วยปกป้องผืนแผ่นดินไทยให้มากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่โคราชนะครับ พลเอกเยิ้มนะที่เอ่อพลตอนนี้ที่ท่านเกษียณไปแล้วนะฮะพลโทธวัชชัยสมุทรสาคร
<laughs> ว่าอะไรเยิ้ม อ๋อครับ
ซึ่งเกษียณซึ่งเกษียณราชการไปตั้งหลายหลายเดือนแล้วแต่ทุกวันนี้
อ๋อธวัชชัยครับ
แต่ทุกวันนี้นะฮะผมอยากจะขอถามหน่อยนะครับว่าโคราชนะครับถ้าท่านได้รู้อยู่นะครับ ได้กระทุ้งอยู่ทุกวันนะครับรูปของท่านนะคุณยังเอาไปติดอยู่ที่รั้วรั้วกำแพงรั้วกำแพงเอ่อ ภาคสองนี่อยู่เลยผมบอกตรงว่าให้ออกนะครับอาย
ครับ ครับ
เป็นรัฐบาลห้าสี่
เขานะฮะ อย่างน้อยก็เอาเป็นรูปพ่อหลวงของเรามา
ห้าสี่ครับ
สิงหาห้าสี่
ติดหรือไม่ก็เป็น
ครับ
นะครับผบ
ตอนนี้ถ้ามิถุนา
คนตอบคนคนคนใหม่นี่มาติดไว้แล้วกันนะ
มิถุนากรกฎาสิงหา
รัฐบาลเดิม
ขอไว้แค่นี้นะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ถ้าถ้าในกรณีมิถุนานะ
ครับ ถ้าดูจากเนื้อหาที่มีการเขียนเข้าใจว่าน่าจะเขียนพศผิดนะครับพศน่าจะเป็นสองห้าสี่สี่ ถ้าสองห้าสี่สี่ก็เป็นรัฐบาลทักษิณครับเพราะว่าถ้าดูจากย่อหน้าแรกสองห้าสี่สี่แล้วก็มาพูดถึงบันทึกความเข้าใจสองห้าสี่สี่เนี่ยน่าจะต่อเนื่องกันเขาเข้าใจว่า พูดถึงบันทึก เอ็ม โอ ยู ส สองห้าสี่สี่ นะครับ เข้าใจว่า
จะมีการพิมพ์ผิดหรือเปล่า
สื่อมวลชนจะพิมพ์ผิดนะ
หรือ
น่าจะพิมพ์ผิด
อะไรการครับ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คเช็คข่าวกันต่อไป
ครับ เพราะฉะนั้นข้อตกลงต่างๆ ที่มีการตกลงกันก็ถือว่าวันนี้เป็นโจทย์ของทางนักการเมือง
ครับครับ
ต้องมานั่งต่อว่านักการเมืองที่ไปคุยกับกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล หรือนักการเมืองชุดไหนก็ตาม ก็ต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า การไปคุยเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ของชาติ ไปคุยกันเมื่อไหร่ และคุยกันเรื่องอะไร
ครับถูกต้องครับ
แล้วประชาชนจะได้ประโยชน์ตรงไหนบ้าง
ครับ
ครับ ถ้าโดยความเป็นจริงถ้าถ้าดูจากลักษณะของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ และคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าเรื่องนี้แขวนอยู่ นั่นหมายถึงว่า ก็ต้องไม่มีผลในการดำเนินการต่อใช่ไหมครับ
คือถ้าเผื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อบ่ายวันนี้นะครับ
ครับ
ในกรณีที่พยายามที่จะยกเลิก
ครับ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลทักษิณ
ครับ ครับ
นะครับว่าด้วย พื้นที่ทางทะเล
ครับ
นะครับ ตอนนี้บอกว่าก็มีการโต้แย้งกันในส่วนของรัฐบาลเขา
ครับ
ว่าจะต้องมีข้อเสนอใหม่ถ้าจะยกเลิกเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แต่เนื่องจากว่ายังไม่ได้เกิดจุดจุดนั้นขึ้นนะครับปัจจุบันนี้มันก็เลยยังแขวนอยู่ถูกไหมครับก็หมายความว่าณณจุดนี้เนี่ย เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยยังไม่มีผลบังคับใช้เพราะเนื่องจากว่าได้มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมา ยกเว้นแต่ว่ามีการเจรจาหลังจากนี้แล้ว บอกว่าให้ดำเนินการต่อไปซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นความเงื่อนงำหรือเปล่ายังเป็น นัยยะของ ความเงื่อนงำหรือเปล่าที่อาจจะมีนักการเมือง รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ได้นะครับที่ ไปเจรจาบอกว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
ครับ
ยังมีผลใช้บังคับ
ครับ
เพราะว่ายังไม่มีการยกเลิกผ่านสภา นะครับอันนี้น่าสนใจเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นความ มันเป็นความลับนะครับ ซึ่งเป็นการรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มบุคคล
ครับ
นะครับขณะที่ ฮุนเซนเนี่ยถึงได้มาโจมตี อภิสิทธิ์นะครับเพราะว่า มันแน่นอนนะฮะว่าไอ้ไอ้กรณีของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันให้ประโยชน์กับฮุนเซน
ครับ
มากๆและให้ประโยชน์กับกลุ่ม นะครับผลประโยชน์ที่ทักษิณ นะครับมีอิทธิพลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยมันเป็นผลพวง
ครับ
ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยทำมาเองถูกครับแต่เนื่องจากว่ามันเป็น สิ่งที่ มีผลประโยชน์เกิดขึ้น
ครับ
นะในทางทะเลแล้วมันไม่ชัดเจนมันมีกฎหมาย มันมีกฎหมายมากกว่าแค่คำตัดสินถูกไหมครับ
ครับ
คำตัดสินเพราะความตัดสินเนี่ย มันเป็นกรณีของ อะไรล่ะยูเนสโกก็ดีหรือกรณีของเขาไปผ่านก็ดีแต่ถ้าเผื่อว่าในพื้น